นะครับแอร์ฮิตาชินะครับมาดูกันซิว่าเพราะอะไรนะครับ จึงเป็นแบรนด์ที่ เพื่อนช่างไม่ค่อยอยากแนะนำให้ลูกค้าใช้นะครับ ส่วนหนึ่งก็เนื่องด้วยตัว spare part หรือว่าอะไหล่ตัวอย่างเช่นบอร์ดนี่ครับจะค่อนข้างมี ราคาสูงนะครับอะไหล่เรื่องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ตัวแผงวงจรนี่ ถ้าเป็น แผงใหม่อะไรประมาณนี้ก็ค่อนข้างจะราคาสูงนะครับอะไหล่จากศูนย์อะไรประมาณนี้ แต่ว่าก็ยังมีลูกค้าจำนวนไม่น้อยนะครับที่ชื่นชอบของความอึดและก็ความทนของฮิตาชินะครับ ก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่ค่อนข้างจะใช้และค่อนข้างจะชอบในส่วนของแบรนด์นี้ครับแต่ว่าส่วนของแผงก็สามารถซ่อมได้เหมือนกันนะครับในราคาย่อมเยานะครับ ส่งมาที่เราได้นะครับ